ยฮัชชา
ใครมาเจ้าตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์เพชรปริญญามาทองคำสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกราชแรงซาโมระการไฟฟ้า บ้านจำปาดอกพะวงจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮสลามาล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 า เฮ ฮัชชา
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า สวยสวย
คนไหนสวยจ้า
สาวโนรงสวยสวยเรื่องจริง
เคยเห็นเหรอ
เห็นครั้งแรกก็รักเลย
เฮเอาเฮเรากัดฟันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 เราชาวไทยเธอทุนไว้ศิลปินเราทำกินบนแผ่นดินก็ไม่เห็นแปลกเราทั้งไรเอาสินไทยเข้าแรกฟังเสียงแทกปากใจไว้เป็นประจำ
จับมือถือสัมพันธ์มองไปทางการร้องรำสอนรามน้ำเพชรนำเราจะทำร่วมแรงแข่งข้อเธอทุนไว้สิ่งของไทยในระบบเราขอมอบศรัทธาถือว่าทำกิน
เฮเอาเฮเรากัดฟันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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  ลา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 คนไทยน้ำใจงามอย่าเหยียดอย่าคิดอย่ามิ่นสิ่งระปะสิ่งระปินก็ไม่สิ่งสูงเลิศล้ำอย่าพุ่งไรสิ่งไทยเป็นของต่ำเราพกนำสิ่งไทยไว้เพื่อชาติ
เราพื้นดินมีความเชื่อถือความตั้งใจวันชาติน้ำใสปนาธิบาตเราชาวพุทธเราเหนียวยุทธพุทธศาสตร์ปอดธงชาติเติดแดงเพื่อแผ่นดินไทย
เฮเรากัดฟันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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  Hello เคอยากดูลิเก รีบมาไวๆพระเอกซุปเปอร์สตาร์เทพปริญญามาทองคำสอนดาบน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เสียงปรบมือหน่อยครับ บ้านมาตรงนี้และน้องนนท์นนทวัฒน์ หงษ์เหนือมังกร
ณสถานที่เมืองขอนน้อย ตัวผมนี้ มีชื่อธนิน อยู่ณ แผ่นดิน ขอนน้อย
หลงรักสาวเจ้าสุดซอย หวังที่จะคอยเคียงคู่
เมื่อน้องพำเพอเพอรำพันสงสารเช่นนั้นยิ่งนัก
อะไรพี่
ตกอยู่ในห่วงบ่วงรัก มันคงจะยากเห็นอยู่
ถ้าพี่กลัวรักรักก็หาทางรวบรัดหาทางผูกมัดรับเหมา ถ้าพี่ไม่ฟูฟัดรักคงเฝ้าไม่ได้แม่สาวอดสูถ้าได้กับนวลน้องคงต้องสนุกเพราะเธอสวยไปทุกอนู
เออมันต้องความคิดอย่างเองดูวะเนี่ย
ใช่พี่
ความคิดของเองทั้งสองคนเนี่ยมันใช้ไม่ได้ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำแต่ฉันรู้พี่แต่พี่คิดดูให้ดีถ้าฉันได้กับหญิงศรีสุดาง ตอนนี้เราเป็นแค่ทหารชั้นธรรมดาถ้าหากฉันได้เมียเป็นเจ้าพี่ก็สบายน้องก็สบายทุกคนก็สบายกันไปด้วยไม่ดียังไงเล่า
แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้
รู้ได้ไงมันจะไม่เป็นไปไม่ได้เอ้า
เลิกคิดเลิกฝันทันที
เฮ้ยพี่แกไม่ไปฟังพี่ใหญ่เขาหรอกนี่ฟังข้าดีกว่า
อะไรอ่ะ ทำไมวะไอ้เล็ก
นี่ตอนนี้นะแกทำอะไรแกรีบทำเลยเพราะตอนนี้ฉันได้ข่าวไปสู่ดีนักกว่าพี่
เขาว่าไงวะ
ตอนนี้ไอ้ธเนศนะสิมันแอบนัดพบเจอเจอกับองค์หญิงทุกวันเลย
ไอ้ธเนศเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยทางนั้นไม่ได้การแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวจะรีบไปหาหญิงศรีสุรางเลยพี่
จะไปทำไมตอนนี้เรา
เอ้าเขาเรียกว่าไปปาดหน้าเดี๋ยวเกิดเขาไม่รักไอ้ธเนศขึ้นมาเรายุ่งเลยนะพี่
พี่ รับรางวัลก่อนพี่
ไปถ้าอย่างนั้น
ไป
ไปด้วยกันเลยไปวันนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นก็ไป
เพราะความรักปากใจ เอ้ยปากใจ ใครจะเข้า จะลงไปบอกรักสาว
แกล่ะ
เจ้า
เออแกเชื่อข้าดิแกอยู่
พร้อมด้วยนางเอกน้องฝ้ายแม่น้องโฟก
เรากระหม่อมลานะแม่พี่ค่ะ พี่นี้เป็นชาย
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
ไร้คู่ ได้โปรดเอ็นดู
ขอบคุณนะครับ
ช่วยเป็นคู่สอนหน่อย
จริงหรือเปล่า
ไม่รู้ทำไมต้องปล่อยใจ เลื่อนลอยแม่เอ๋ยพี่คอยหาเพื่อน คู่ใจ
พ่อนะก็ภัย ฉัน เส มาตอบมาเช็ค ว่าเด็กไปได้
ไม่รอ
ไม่เคยเป็นครูใครจะไปรู้ หัวใจพ่อเอ๋ยว่าใครเขาทำให้พี่ รำพัน
พี่ไม เสนอให้เธอสนอง
ไม่อยากจะมองว่ามอง ที่วัน
ขอฝากน้ำเสียงให้เธอสงสาร แม่เอ๋ยใจจะย่อเย้ยให้อาย
มาใช้ คารมรวนเร
ทำไม
ปวดใจไขว้เขว เขาว่าลิเกนั้นเชื่อไม่ได้
โธ่แม่คุณรักพี่อบอุ่น หัวใจ แม่เอ๋ยให้ตาย รักพี่นั้นไม่ รวนเร
อะไร เฮ้ย
เอาแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้ทะเลเฮ้ยทำแบบนี้เนี่ย
นี่มันจะบ้าแล้วนะ
มาหอมได้ไงเนี่ย
ทำเขาทำไม
เจ็บมากหรือเปล่า
กระหม่อมฉันไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ผมยืนออกเต้นเส้นตึงด้วยอารมณ์หึงหักโหม
ไอ้ธนิน
มากอดกันเหนียวเกี่ยวน้อง มึงมาประโลมเรือนร่าง
ให้เราทะเน ขอดาบ
กูไม่ให้เล่น
พนมพี่ ขอบใจมากขอบใจมาก
อ้าว พี่แล้วแกไปให้มันทำไมอ่ะ
ก็มึงจะมาทำร้ายเขามันก็ต้องให้มันเท่าๆกันดิ
เออเขาออกผิดฝั่งวะเนี่ย
เขาเป็นคนดีใช้ได้เลยเนี่ย
ฟังพี่
ให้เราทะเน หยิบดาบ
ทำไมวะ
แล้วก็ ขยับเข้าสู้ จะขอ ทำศึกชิงคู่ให้นางมาอยู่ ข้างๆกูขอทำศึกชิงน้อง
อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ระวัง จะครองใจนะ
มาพร้อมกินผัดกะเพรา
นี่ไอ้เล็กอย่าไปยุ่งกับเขา
ว้าว
วันนี้ก็ของฉันจัดการเองไม่ใช่
อะไรลูกจะมีเรื่องแล้วเนี่ย
มึงนี่นะ
มานี่
ว่ายังไงวะ
กูว่าเราองค์หญิงศรีสุดาเหมือนกันมึงทำแบบนี้มึงไม่ไว้หน้ากูเลยดีกว่า
มึงฟังเอาไว้กูหญิงนั้นมีใจรักกับมันแต่การกระทำมึงเมื่อคู่ย้ำหมิ่นกูเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะสั่งสอนคนเยี่ยงมึงเข้ามา
เอา เฮ้
ลองดู
เอาละครับ ระหว่างหญิงหนึ่งกับชายสองครับพี่น้อง ตกลงกันไม่ได้ปัญหาเกิดเลยต้องใช้อาวุธ
เอามันลูก ใจเย็นๆเว้ย
เอา เฮ้ เอา เฮ้ เพื่อความรวดเร็วของท้องเรื่องครับ
เทเน่
เอา
องค์หญิง อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้
ถ้าหากว่าหญิงไม่เตือนไม่ได้นะเทเน่
หายไปรู้อะไรมาเลย
บอกให้หยุดไง
เฮ้ยหยุด มา แล้วครับผม ดาวร้าย พงพัฒน์
ฟังกระหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
รุ่งท่าเรือ รับบทเป็นผู้นำแห่งผืนแผ่นดินขอมน้อย เจ็บไหม นามว่าพจน์สิงห์
เป็นกันถึงยอดขุนพลทำไมเป็นคน ไม่ดี คงแย่งไม่ยอดนารี ของกูสี สุราง คงแย่งแม่นางกษัตริย์ พวกมึงจึงกัด กันเอง อีกฝ่ายหนึ่ง ก็คมเหง มาอวดเบ่งโชว์ห่าง ไอ้หมาเขี้ยวยาวก็ก้าวกายมากัด ไอ้ควายเข้ากลาง
ถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพระเจ้าค่ะ
แล้วก็เจ้าค่ะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นวะ ทำไม ขุนทหารของกูทั้งสองคน ถึงมาไล่กัดกันเองเยี่ยงนี้ ใครพอจะบอกความจริงกับกูได้
ขอเดชะที่ทรงโปรดไอ้พูดพื้นเกล้า ในขณะที่กระหม่อมฉันจะเดินทางมาขึ้นเฝ้ากระหม่อมฉันเดินผ่านอุทยานหลวงและเห็นไอ้ธนีอยู่กับองค์หญิงเพียงสองต่อสองกระทำการล่วงเกินต่อองค์หญิงกระหม่อมฉันจึงเข้าไปตักเตือนด้วยความหวังดีเพราะกระหม่อมฉันก็รักในตัวองค์หญิงเหมือนกันแต่มันไม่ฟังกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะจึงเกิดการต่อสู้กันมาพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงอย่างนั้นเลยท่านเอก
ขอเดชะพระองค์ท่าน เจ้าของฉัน นั้นยอมรับว่ามีใจปฏิภาครัก
ข้างในเลย
จริงแต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นท่านนินต่างหากเป็นฝ่ายหาเรื่องกับของฉันก่อนไม่ใช่ค่ะ
แต่กระหม่อมฉันก็ไม่ยอมนะทำแบบนี้ต่อองค์หญิงเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
แต่มึงก็ต่อยหน้ากูก่อนไม่ใช่หรือ
ของกูไม่ได้องค์หญิงมัน
เฮ้ย หุบปาก นี่ขนาดตอนหน้ากูยังกัดกันเยี่ยงนี้นะ
เสด็จพี่เพคะ ที่ทะเลพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง แต่หม่อมฉัน ไม่ได้มีอะไรล่วงเกินเลยนะเพคะได้โปรดเชื่อใจหม่อมฉันเถอะนะเพคะ
น้องพี่ เจ้าเป็นพระคณิษฐาของพี่ ถึงจะไม่มีอะไรล่วงเกินใดๆแต่การกระทำการเช่นนี้ มันก็หาสมควรไม่ ที่สำคัญ เหตุผลที่เรื่องมันเกิดขึ้นทั้งหมด ต้นเหตุ ก็คงจะเป็นมาจากเจ้า พวกมึงทั้งสองคน แอบรักน้องสาวของกูอย่างนั้นเลย
พระเจ้าค่ะพระองค์
ช่างไม่เจียมกะลาหัวซะเลย
พระองค์ท่าน
และพี่ก็จะบอกว่าจะไม่มีใครหน้าไหน ได้เจ้าไปครอบครองทั้งนั้น
เสด็จพี่พูดเช่นนี้หมายความว่ายังไงเพคะ
เมื่อยามนี้บ้านเมืองของเรา กำลังวิกฤตหนัก แผ่นดินของเราต้องตกเป็นเบี้ยล่าง เป็นเมืองขึ้น ให้กับกษัตริย์ เหมราชแห่งล้านช้าง สวยสาอากรเราต้องส่งให้เขาทุกปี และที่สำคัญในปีนี้ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล แผ่นดินของเราแห้งแล้งนะ พี่จนปัญญาเหลือเกิน ไม่มีของขวัญสิ่งใดที่มีค่าคู่ควร ที่จะเป็นเครื่องราชบรรณาการในปีนี้ เท่ากับน้องของพี่อีกแล้วศรีสุราง
เพคะ ก็ตั้งแต่เล็กจนโตหม่อมฉันไม่เคยหาเจ้าพี่เลย ของมีค่าคู่ควรเมืองก็มีตั้งมากมายหม่อมฉันไม่ไปไม่ได้เลยเพคะ
เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วศรีสุราง
ก็ได้เพคะ นี่มันเป็นพระประสงค์ของเสด็จพี่ หม่อมฉันศรีสุราง ก็จะขอทำตาม ถึงแม้ว่าหม่อมฉันจะไม่เต็มใจเลยแม้แต่น้อยก็ตาม
องค์หญิง ยังไงพี่ ก็ต้องขอบใจเจ้าน้อง โอ้ ไต่ตองอีกครั้งเถิดพระเจ้าค่ะ ศรีสุราง น้องจงไปเพื่อพี่ เถิดน้องศรี สุราง น้องจงรีบเดินทาง ไปเป็นยอดนางต่อเนื่อง พี่ให้เวลาเจ้า สั่งเสียกันซะ มึง ไปกับกู
เจ้าเสีย สีสุรางหมดหนทาง บายเบียง หมดทางปลีกหลีกเลี่ยงงดออกเสียง ต่อเนื่อง
เราคุณพลคเนศเมื่อได้ ฟังเทศฟังผล ต้องสูญสิ้น ดิ้นรน ต้องยอมจำนน ทุกเรื่อง
น้องขอ ลาพี่ทะเน ทำเพื่อประเทศบ้านเมือง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะองค์หญิง
หญิงลาก่อนนะพี่
ไปครับ